Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับวันนี้มาดูแมตช์อีกหนึ่งแมตช์นะครับผมอ่ะก็บางแมตช์เนี่ยเราเล่นโคตรจะดีนะครับผมแต่ว่าผลที่ได้คือไม่อย่างแบบ ไม่ได้อย่างที่ใจหมายเนาะนะครับผม <laughs> เอาจริงอ่ะบางทีแม่งโคตรหงุดหงิดเลยเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแมตช์ นี้
La pasión y el fervor se sienten en cada rincón del estadio.
ผลจะเป็น ยังไงนะครับผม
Es un típico partido de esta región donde veremos un despliegue de fútbol.
แต่ ว่ารูปทรงเกม เนี่ย เราค่อน ข้างที่จะดูดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับ ไปครับเริ่มเกม มากิเลเล่ให้ มา
Agárrense, Tokios, de las manos. Comienza el encuentro.
ตูราม ขึ้นเข้ากลางมาครับให้มาที่ เนมา
Barcelona contra el Tokio.
เนมาหนึ่งสองกันแล้วชิงต่อมาที่เมสซี่จังหวะนี้เลือกที่จะยิงฝั่ง
Busca el hueco. Hizo que tanto él como su equipo buscaban.
ฝั่งขวา เลยครับ ได้ออกนำไปก่อนครับหนึ่ง
Hay que admirar la habilidad de los jugadores que puedan hacer esto.
ประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ ตูรามสาด ออกมา
Esto va a abrir el juego desde mucho antes de lo esperado.
แล้วที่เนมา เนมาแล้วชิงกันครับหนึ่งสองเหมือน เดิม
Apostaron por el fuera de lugar, pero no le salió.
เนมาจี้ขึ้นหน้าครับ จี้จี้
El tipo aguantó como un maestro.
จี้แล้วเข้าขวาโค้งๆตามสูตรครับ สองศูนย์ ออกนำไปแล้วครับตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าทรงเนี่ยมันจะมาฝั่งเราค่อนข้างที่จะเร็วนะผมแมตช์นี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ายังไงครับแล้วดูหลุดมาจากวันนี้โอ้เอี่ยวปั่นเรียบร้อยเลยโอ้โห
Diez minutos. De pase filtrado.
เจอบอลโยนครับจังหวะเมื่อสักครู่แล้วจังหวะนี้ยังไง
Le roba la pelota.
ปั๊มกัน ฟิลิปลามให้ออกมาเดบรอยหนึ่งสองเนมาออกมาให้
Los equipos van muy igualados y ninguno quiere ceder.
กับเดบรอยถึงไหมไม่ทันครับตรงนี้
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
บางแมตช์เนาะ เนี่ยผมอ่ะต่อให้เรา
Sí, se interpuso muy bien.
เล่นดีแค่ไหนก็ตามนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่แมตช์ของเราครับ คู่แข่งก็โอ้โหสูตรเดิม
Shevchenko impactó el balón. Sus cálculos
<laughs> ยิงปุ๊บเสียปั๊บยิงปุ๊บเสียปั๊บจริงๆครับแมตช์นี้
y le pegó con muchísima perversidad.
มาเอาลูกที่ สามก่อนในวันนี้ซัดมาจังหวะนี้เมสซี่
Ya no hay diferencia entre los Messi.
ติดเซฟ
En la mira y ahí está.
แล้วดักได้ครับได้กับมูระ ออกมาที่เดวิดเบคแฮมชิปเชนโก้ของเขาก็คมเหลือเกินครับแล้วเหมือนเดิมครับจะ
Beckham.
เหมือนเดิมไม่ได้หรอกจังหวะนี้
¡Ojo, le puede pegar!
ตัดไปก่อน ครับ
Mm, no creo que haya podido hacer mucho ahí.
มายังอยู่ที่สอง สองครับโอ้โห
Lo estaban rodeando dentro del área.
เหมือนจะขาดแล้วเนาะสกอร์ตอนแรกครับแต่ว่าคู่แข่งกลับ มาเนี่ยแป๊บเดียวครับ
Atención con esta. La juega hacia la derecha.
สองสองเท่ากันนะครับ
Aquí está Messi.
มาเข้ากลางก่อนแต่เราก็ยังครองเกมเยอะกว่าอยู่ดีนะครับผม
Vieira. Muy buena posesión.
ถ้าตามรูปทรงรูปเกมนะครับผม
Qué buen robo de... Las cosas van a mejorar.
มา ต่อครึ่งหลังกันบ้างครับแต่วันนี้เขาแทงมา
¡Qué balón!
มาดินี่เก็บได้
No podrán ir más lejos.
เก็บได้เข้ากลาง เข้ากลางจังหวะนี้จ่ายพลาดเลยครับ แต่ยังได้อยู่ครับวีเอราให้มาที่เมสซี่เมสซี่เอโตเอโตเข้ากลาง
Messi.
หนึ่งสองกันและเอโตมารอแล้วจังหวะนี้ตัดเรียบร้อยครับสามสองครับจังหวะนี้
Makelele. ¡Atención!
แล้วจังหวะนี้โยนมา
Hizo bien en despejar, estaba bajo mucha presión.
ไม่มีอะไร ไปกันต่อครับจังหวะนี้ แล้วสาดยาวๆขึ้นหน้ามาครับ
Se anticipa, gran intercepción.
จังหวะนี้ เก็บได้
Forlán.
ตอนนี้เราออกนำไปแล้วนะครับผม
¡Arremete Forlán! Lo que había que hacer.
แล้วดูโอ้โหแล้วก็เปิด
Lo tienen más que merecido, en mi opinión.
ช่องโล่งๆให้เขาได้จบเลยครับจังหวะนี้กองหลังของเราโอ้ โหบทจะรั่วก็รั่วเอาแบบดื้อๆเลย
¡Qué belleza de tiro!
ครับ
Imposible tener semejante impacto.
ปั่นโค้งๆจังหวะนี้
Esta va a ser su última, su última oportunidad.
ยังติดเซฟรายาครับ แล้วเมสซี่โหมเลยครับจังหวะนี้จะเอาประตูให้ได้ครับแล้ว
Filtra el balón.
เบียดกันมาลูกนี้ก็ยังติดเซฟรายาอยู่โอ้โหเหนียวเกินคนนี้
Oportunidad del partido. La recibe, llegó el impacto.
มา ลูกนี้ต้องเอาแล้วลูกนี้ต้องได้แล้วปั่น โค้งๆโอ้
Bien, fue a lo seguro.
โห ลูกนี้มันควรที่จะได้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้เลยครับ
Busca el desmarque.
เดี๋ยวหลังจากนั้นแทงออกมาให้กับเอโต้
Pegó en el palo.
เดอะบอยก็ยังชน เสา ครับ
En ese campo su equipo se tendrá que conformar con el empate, aunque quizá haya una oportunidad para un último intento.
ถ้ามา ทรงนี้เนี่ย ผม เล่นดีให้ ตายก็ไม่ชนะหรอกนะครับผม โอ้เหนื่อยจริงนะครับผมบางทีเนี่ย เราปั้นแบบปั้นจนแบบสุดแทบทุกจะวิธีแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายก็มาโดนแบบนี้ครับโอ้โห
Beckham. Nakamura. Oportunidad. ¡Le pegó!
มันน่าเจ็บใจจริงๆครับแมตช์นี้
¡Entró! ¡Gol!
เล่นดีให้ตายสุดท้ายก็ไม่ชนะอยู่ดีมันมีอยู่จริงนะทุกคน
¡Shevchenko!
<laughs> ไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือใน
Pitó el árbitro.
เกมก็ตามเนาะนะครับผมนึกถึงแมตช์บาร์เซโลนาเจอ
Final, final del encuentro.
อินเตอร์ในรอบยู
Barcelona jugó mucho en lo que fue un partido muy emocionante, uno que parecía tan prometedor desde su perspectiva,
ฟ่าเลยนะครับผม แมตช์นี้ก็ ไปด้วยความพ่ายแพ้แหละนะ ครับผม
pero al final dejó razón de todos.
นึกว่าจะ มาแล้วนะนะครับผมโอกาสยิงตั้งเยอะครับเก้าครั้งเข้ากรอบไป เจ็ดแต่คู่แข่งก็เซฟจัดครับฝั่งคู่แข่ง
A nombre de Luis García, Cristian Martinoli les agradece su preferencia.
มาแค่ห้าครับแต่ได้ไป สี่ โอ้คมเกินครับก็
Que tengan muy buenas noches.
ยอมเขาเลยครับผมแมตช์นี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราชนะใจตัวเองก็พอแล้วกันครับแมตช์นี้หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม